ถึงเชียงราย
ชายเลียง เฮ้ย
โอ้มุกล็อกมุกล็อก
แล้วตอนนี้ครูทำอะไรครับเนี่ย
ตรวจงาน
ตรวจงาน
มึงมีเงินหมื่นบาทเฮียมึงมีเงินหมื่นบาท แล้วมึงอยากได้แสนหนึ่งโหมึงอยากได้เงินแสนแล้วกูจะพอ แล้วสุดท้ายมึงได้เงินแสนแล้วมึงบอกมึงอยากได้ห้าแสนมึงบอกมึงอยากได้ขับรถคันหนึ่งไอ้สัตว์
ดีใจมากคือ ไม่รู้เทปนี้จะตัดยังไงอ่ะ
เพื่อชมจันยินดีต้อนรับเจ้า
อรุณสวัสดิ์ครับครู
อยู่ดีก็แบบว่าปุบปับ อะไรนะ
อรุณสวัสดิ์ครับ
อรุณสวัสดิ์จ้าพ่อคุณเอ๋ย
วันนี้เราไปไหนครับครู
วันนี้ไปเชียงรายเมื่อวานไปนคร ขึ้นขึ้นเหนือล่องใต้ของแท้ อันนี้เราล่องใต้มาแล้ว
นครนายก
แห่นครศรีธรรมราช ไปสอนครูที่เชียงรายพันคน แล้วก็พรุ่งนี้ไปสอนอ่านักศึกษาแล้วก็ครูด้วยที่ราชภัฏเชียงราย กลับมาไปมุกดาหาร แล้วหลังจากนั้นก็ไป
ไม่เอ็ม ซี ก่อน
อ๋อ เอ็ม ซี ก่อน เอ็ม ซี เสร็จแล้วก็ไปมุกดาหาร มุกดาหารเสร็จแล้วก็ไปกาญจนบุรี ไปหมดค่ะ
แต่แต่ตอนนี้เราต้องไปแล้ว เดี๋ยวตกเครื่อง
เอาไปแล้ว
ถึงเชียงราย
ชายเลียง เฮ้ย
โอ้มุกล็อกมุกล็อก
ถึงแล้วหนาวมากเลยอะไม่น่าเชื่อนี่วันนี้ดึกวันที่เท่าไหร่ วันที่สิบห้า สิบหก
สิบหก
สิบหกมกรายังหนาวอยู่เลยอะตอนประกาศเครื่องบินเขาประกาศบอกว่ามาที่เชียงราย สิบสาม องศาเรานึกว่าเขาพูดผิดสามจริง นี่มาถึงแอร์ในสนามบินว่าหนาวออกมาข้างนอกหนาวกว่า เอาสิ
ถ่ายพี่ได้นะ แต่ว่าอย่าเอาออก เพราะค่าตัวพี่แพง
เดี๋ยวเราจะเดินทางไปกี่โลครับ
เราจะไป
ไปแถวไหน
เราจะไปแม่สายค่ะ เดินทาง หกสิบ กว่ากิโล หกสิบสอง มีพี่ต้นภาคอยู่ข้างหลัง
สุด สุดภาคเหนือเลย
ใช่ค่ะ เราจะไปสุดภาคเหนือแล้วก็เราก็อาจจะแวะซื้อเอ่อสรรพสิ่งแถวแม่สายกันสักหน่อยแถวนั้น
เทปผีซีดีเถื่อน
โอ้โหใส่สูทอ่ะไม่ใจหรอก
เท่หน่อยครับครู
วันนี้มาให้กำลังใจครูครูค่ะในภาคเอกชน ที่ว่าท่านก็ไม่ได้จะได้สวัสดิการเหมือนกับครูภาครัฐเนาะแต่ทุกคนก็ยังเต็มที่กับการให้ความรู้เด็ก ก็เลยจะมาสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็วิธีปลุกไฟวิธีคิดที่ทำให้ตัวเองมีกำลังใจในวันที่ตัวเองท้อนะคะ
แล้วตอนนี้ครูทำอะไรครับเนี่ย
กินร
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ตรวจตรวจงาน
ตรวจงาน
ตรวจไปแล้ว
มื้อแรกครับครู
แต่ที่ผมแพ้เขาส่งไปครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่มื้อแรก
แอล
<laughs> ฉันกินไปแล้ว
ไม่อาหารเหนือมื้อแรก
เพราะอาหารเหนือมื้อแรกดูสิ
ครับ อันนี้ ครูครับ หมดภารกิจยังครับวันนี้
ภารกิจที่เป็นงานหลักหมดแล้ว ตอนนี้เราก็จะไป เที่ยวเจียงไฮ้กันเจ้า เราจะไปวัดล่องคุณ ได้ไหม ไหนพูดพูดภาษาเหนือยังไงพี่ดาวสอนพูดภาษาเหนือเลยให้พี่ดาวสอนพูดภาษาเหนือ
ภาษาเหนือ
โอ้ยข้าเจ้าไม่อยากจะออกกล้องเลยเอาแต่เสียงได้ข้าเจ้าข้าเจ้ากำลังจะไปแอวเล่น
ไหม ข้าเจ้ากำลังจะไปแอวเล่น
ที่วัดร่องคุณ
ที่วัดล่องคุณ
เจ้า
เจ้า ไม่ได้ตั้งใจจะมาเจออาจารย์ แล้วอาจารย์ก็เรียกให้ไปพบ โอ้ยตื่นเต้น
สิบกว่าปีอะ
อาจารย์หนูเอาอาจารย์ไปสอนในคลาสบ่อยมากเลย
รู้
รู้เหรอคะ
รู้ ก็ลูกศิษย์หนูบอก
รู้ เหรอคะหนูไปสอนบ่อยมาก
ว่า Kru Ngor พูดถึงอาจารย์อยู่เรื่อยเลย
<laughs> เอาขึ้นเป็นภาพเลยค่ะไปสอนเวลาให้เด็กๆมันแบบ เดี๋ยวท้อเดี๋ยวยุ่งยิ้มหย่อมแยมอะไรเงี้ยค่ะ
ดีแล้วดีแล้ว เมื่อกี้ก็มีเรื่องมาถามดีอาจารย์ครับ ทำยังไง ผมจะได้ออกจากทุกข์ได้เออทุกข์อยู่ในตัวมึงไอ้สัตว์อยู่ที่ตัวมึงเอง มึงจะออกหรือไม่ออกมันอยู่ที่ตัวมึงมันไม่เกี่ยวกับผู้อื่นผู้กระทำทุกอย่างถ้ามึงมองมันเป็นสุขมองมันด้วยความเป็นธรรมดามึงก็ไม่เป็นทุกข์ มันอยู่ที่มึงต่างหาก
อืม
เราไม่ยึดว่ามันต้องมาไปกองอยู่ในธนาคารแล้วก็ มึงเห็นตัวเลขของมึงในธนาคารแม่งแบบโอ้โหเหี้ย ร้อยล้านสองร้อยล้านสามร้อยล้านสี่ร้อยล้านห้าร้อยล้านหกร้อยล้านแล้วมึงหางอกงอกงอกยัดไปเจ็ดร้อยล้านแปดร้อยล้านพันล้านไอ้เหี้ย มึงเคยมีสภาวะตอนนั้นเมื่อมึงมีเงินหมื่นบาทเหี้ยมึงมีเงินหมื่นบาทแล้วมึงอยากได้แสนหนึ่ง มึงเคยจำได้ไหมเหรอมึงเคยจำได้ไหมเหี้ยตอนมึงมีหมื่นหนึ่งอ่ะ
อืม
อืม
โหมึงอยากได้เงินแสนแล้วกูจะพอ
อืม
แล้วสุดท้ายมึงได้เงินแสนแล้วมึงบอกมึงอยากได้ห้าแสน
อืม
มึงอยากได้ห้าแสนมึงบอกมึงอยากได้ขับรถคันหนึ่งไอ้สัตว์มึงอยากได้ไม่รู้จบแล้วมึงเคยบอกด้วยว่าถ้ากูมีเงินล้านกูจะหยุดทุกอย่างแล้วกูอยู่หาความสุขสงบ
อืม
อืม
สัตว์มึงมีเงินล้านแม่งมึงยังอยากได้ร้อยล้าน
อืม
ไอ้ชิบหายมึงอยากได้สิบล้านอยากได้ยี่สิบล้านสามสิบล้านแล้วมึงอยากได้ร้อยล้าน มึงเคยมีใช่ไหมสภาวะนั้นมึงมีแล้วมึงอยากได้รถทุกอย่างทุกคันที่เขามีเพื่อโอ้อวด เพื่อเหนือกว่าผู้อื่น ไอ้สัตว์มึงเคยเป็นแต่ณเวลานี้ไอ้เหี้ยอายุมึงหกสิบห้ามึงไม่ต้องการสิ่งใดสักอย่างทำไมมึงเป็นเช่นนั้น ทำไมจิตเหี้ยๆนั้นไม่ตามมึงมาไม่ล้างผลาญมึงมาจนเดี๋ยวนี้เพราะกูล้างผลาญมึงก่อนแล้วกูฆ่ามึงไปแล้วไอ้สัตว์ เข้าใจยังกูฆ่ามึงไปแล้วมึงตามกูไม่ได้กูฆ่ามึงแล้ว
กราบ
เห็นไหมเงาะมึงมาวันนี้
เอวา โอ้โห
มึงมาวันนี้มึงจงรู้เลยว่า
โชคดี
มันเป็นบุญของมึงมากๆที่มึงมาเจอ
จริง จริง
อาจารย์วันนี้ที่พูดให้มึงฟังเพราะมึงจะได้ไปสืบทอดต่อไป
โอ้โหนี่ได้หลายได้หลายม้วนเลยอาจารย์
เนี่ย
เมื่อกี้เดินเข้ามาแบบเจออาจารย์จังเลยอยาก
มา
เนี่ย
เจออาจารย์ไม่เจอเลย
กี่ครั้งวันนี้ไม่ได้คิดว่าจะได้เจอได้เจอเลย
แต่วันนี้อยากเจอวันนี้อยาก
เห็นไหม
มาจริง
เจอมาก
มารอคอยมึงเลย
โอ้โห เตชะ
<laughs>
เตชะบุญ
ขออนุญาตเอาไปแชร์นะครับอาจารย์นะครับ
เป็นบุญของพระศาสนาเมื่อไปแชร์ได้
มากเลยอาจารย์ขาเดี๋ยววันหลังมาหนูจะมากราบอาจารย์ใหม่นะ
ไป โชคดีมีสุข
ขอบคุณมาก ต้องการเสียงนี้
อิ่มบุญครับครู
เออนี่โชคดีมากเลยอะแบบไม่รู้จะพูดยังไงดีใจมากคือ ไม่รู้เทปนี้จะตัดยังไงอะเพราะว่า ลึกซึ้งมากจริงอะเดี๋ยวจะตัดให้ดีที่สุด
สกู๊ปพิเศษ
พิเศษหลายคลิปแน่นอนอาจารย์เคยผ่านเรื่องที่แบบ ตอนคิดยังไม่ได้แบบนี้บ้างไหมคะ
กูก็มีเงินแต่กูก็หาเงินได้แต่ทำไมกู กูไม่จบสิ้นสักทีในความอยากดีใช่ไหม
อืมแล้วอาจารย์เปลี่ยนได้ยังไงคะเดี๋ยวจะตัดที่ดีที่สุด สัญญา เฮือนชมจันทร์นี่เจ้าของ
ครับ
เฮือนชมจันทร์นะคะ
สวัสดีครับบ้านของคุณครูเงาะเหมือนกันครับ
เป็น นะคะสวัสดีค่ะสวัสดี
อ่าไอเด็กใหม่โอ้โห เอาไปก่อนเอาไปก่อนโคมามาเฟีย
วันนี้หนูดีใจที่ Kru-Ngor จะมาเลยนะคะ
จริงเหรอคะขอบคุณค่ะ
เออ
Kru-Ngor สวยขึ้นเลย
สวัสดี อุ้ยคุณสวยขึ้นเลยอยู่เป็นลูกอยู่เป็นหนูต้องเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานหนู เราได้กอดกันได้ยัง
ยัง
เอามาสิมากอดหนึ่ง
เพื่อชมจันยินดีต้อนรับเจ้า
โอ้โห อยู่เป็นรู้งานไปหมด
ชื่อฟินิกซ์ค่ะ
นกฟีนิกซ์
ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
เบอร์อะไรนะคะ
หกขวบแล้วค่ะ
ซุป Super Ten ครับ
นี่
Super Ten
Super Ten สัญจรนะคะวันนี้นะคะครูให้ผ่านค่ะ
ขามันไปไงครู
ขาไม่ไป
ขายากนิดหนึ่ง
นี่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 
มือไปแต่ขาไม่ไป
ทำไมคะทำไมคะทำไมคะ กลัวที่ไหนกลัวที่ไหน
เด็กๆมาต่อคิวรับรางวัลเลย ครูเงาะให้ ผ่านค่ะ
ครูจะเป็นตะตอนยอน
นี่จ้ะ
ครูขาอันนี้ไซส์เล็กกว่าแลมบู
ตอนย้อน ตอนย้อนแต่เนี้ยสวยมากเลย
แต่อันเนี้ยตัวเนี้ยโอเคแล้ว
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
ภารกิจวันนี้เสร็จสิ้นแล้วค่ะขณะนี้เป็นเวลาสองทุ่มสามสิบห้าค่ะก็จริงๆยังไม่เสร็จเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวจะไลฟ์ต่อ
ฉลองแสน sub ซะหน่อย
โอ้ยแล้วตอนนี้แสน sub แล้วเนี่ยขอบพระคุณทุกคนที่ sub กันเข้ามา sub อีก sub อีกโอเคป่ะ sub อีก วันนี้เป็นวันที่ดื้อมากเลยตั้งแต่เช้าเจอแต่คนดีๆได้ทำงานที่เรามีความสุข แล้วก็ยังมีโอกาสเจออาจารย์เฉลิมชัยแล้วก็ได้ไปอยู่ในเพื่อนชมจันทร์กินอร่อยฟ้อนงามไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้แล้วนะคะ
เสียตังค์ด้วยครับซื้อชุด
จับจ่ายอย่าเรียกว่าเสียตังค์เรียกว่าได้ชุด
<laughs> อ๋อ
เราไม่ได้เสียเงินเราได้ชุดโอเคนะคะ สำหรับวันนี้วันนี้เดี๋ยวครูไปไลฟ์ต่อก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเจอกันสำหรับงานวันที่สองที่เจียงไฮ้เจ้าบาย